หาแล้วกันว่าจะพูดอะไรนะซีนต่อไป
แค่ขอถอนตัว
แม่เอามุกกลับบ้าน เดี๋ยวให้ฉันดีดก่อน
ยังไงอะ
เดี๋ยวค่อยดีด
ได้ลองจิ้มหงมุก
หมดแรงเนี่ยตอนนี้ กี่โมงมากี่โมง ฉันตีสี่วันเนี้ย
จริงเหรอ
อืม ถึงสี่ทุ่มเลยตอนนี้
ได้นอนยังอ่ะ
อืมยัง
ด้วยขับคอ
ดูสิดูตาสิ คนนอนตาหมีไหม หนักด้วยขนตาอยากจิก
นี่ขนาดไม่ได้นอนนะเนี่ย
นี่ขนาดไม่ได้นอนแล้วเนี่ยโอ๊ยมันแบบเป๊ะอะ
ยังสวยเลยนะ
ยังไม่ต้องนอนแล้วแก โอ๊ย
แต่นึกว่าเมื่อกี้เต้ยอยู่นี้ประมาณชั่วโมงครึ่ง
นี่เมาก็จ่ายเต็ม
เดี๋ยวเน้นกลับบ้านไปอยากร้องด้วย
แม่บอกให้ไปทำอะไร
ขอนอนสักทีเว้ย
นี่ได้ได้สิบ
ฉันขอถอนตัว
พอแล้วพอแล้ว ฉันขอถอนตัวออกจากการเป็นแฟนคลับ
ฉันขอถอนตัว
แล้วบทต่อไปพูดอะไรต่อ
เหมือนกันพูดอยู่แค่นั้น
จำไม่ได้ไง
พูดอะไรนะหนูแดง
ฉันขอถอนตัวออกจากการเป็นแฟนคลับ
ฉันเริ่มพูดอยู่แค่นี้ไม่ใช่เหรอ
เพราะว่าเธอ
คุณทำให้ครอบครัวพี่ฉันแตกแยก
อ๋อเสียง เฮ้ยเหมือนเราเหมือน อ๋อ ฉันขอถอนตัว
ใช่ใช่
เฮ้ยนี่อีสานหรือเหนือวะเนี่ย
งงอยู่เนี่ย
ฉันขอถอนตัวของการเป็นแฟนคลับของเธอ
นี่ก็เนิม
ของ
ของคุณ
คุณ คุณทำให้พี่ครอบครัวพี่ฉันแตกแยก
คุณทำให้พี่จ๋าพี่แตกแยก
อันนี้ไป
ของพี่แอนนานะคะ
อันนี้ไปแล้ว
แล้วเนทไอ้วันที่เราพอด้วยกันไอ้นี่ไง
อะไรอะไร
อะไรอ่ะ
ที่นี่ไม่มีอะไรเศษซากของ
เอออะไรนะ เอออะไรไม่รู้
เศษซากของความ
เศษซากของสัมปะรังอะไรนะ
สับปะหลังมันสับปะหลังหรือเปล่า
ที่นี่ไม่มี เหนื่อยละ
ที่นี่ไม่มี
จำได้ คำนี้ยากมากเป็นคำโบราณ
ฉันพูดอยู่ประมาณห้าครั้งอะ
อืม ฉันรออยู่ฉันจำได้ฉันรอเธอพูด
ที่ความเริ่มช้าไม่ใช่อะไร
แล้วรองเท้าแล้วรองเท้าก็กัดฉัน
แล้วต้องเดิน
เจ็บ
ที่จริงแล้วอยากจะบ่นนานละ
เข้ามาฮะแล้วเพื่อฟังประโยคนี้ที่พูดกับก้าวถึงว่า
แต่ว่าพูดไม่ได้สักทีเทคประมาณสิบรอบ
ไม่ไม่ไม่ว่าไม่ว่า
ขอโทษนะแต่ว่าที่เนี่ย ไม่อะไรนะ
รออยู่
ไม่มีที่
ที่นี่ไม่
รออยู่
ว่าง
ต้อนรับ
ที่นี่ไม่มีที่ว่างสำหรับเศษซากของความทรงจำ พวกเราจำ เศษซากของความทรงจำพวกเรามองแต่อนาคต
ไม่ใช่มันมีคำหนึ่ง
เออ
ไม่ใช่มันมีคำนึง
เศษซาก เสี้ยวเศษซาก
เออใช่